สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้เราจะหันเข้าไปสู่ในเชิงของ การพัฒนาธุรกิจหน่อยนะครับ จากประสบการณ์ของผมที่ทำนิคมอุตสาหกรรมมาจนถึงทุกวันนี้ ผมเห็นการร่วมมือเห็นการร่วมทุนเห็นการที่มีหุ้นส่วนการที่มีพันธมิตรของโรงงานต่างๆในนิคมอุตสาหกรรมของอมตะมีมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย โรงงานเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประสบความสำเร็จ การร่วมทุนครับ การที่มีหุ้นส่วนการที่มีพันธมิตรที่ดี ทำให้ โรงงานต่างๆบริษัทต่างๆนั้น เดินหน้าไปสู่ความสำเร็จครับ ถ้าตัวเรานั้นไม่รู้ ถ้าตัวเรานั้นทำไม่เป็นและเราก็ไปทำโอกาสเสี่ยงสูงมากเหลือเกินครับแต่ลูกค้าของอมตะที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะร่วมทุนกับบริษัทที่เขาประสบความสำเร็จ มาแล้ว และเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ตรงนั้นนะครับเป็นเหตุ ที่นำพาโรงงานต่างๆที่อยู่ในนิคมเรานั้นประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะว่า เราสร้างความพร้อมความสำเร็จก็มาจากการบริหาร มาจากเพราะเทคโนโลยีที่ดีที่สำคัญก็คือเรื่องการตลาดครับสินค้าที่ผลิตออกมามีคุณภาพ มีต้นทุนที่เหมาะสม และก็สามารถขายได้เพราะเขามีตลาด ไม่มีสินค้าคงคลังที่เหลือเป็นภาระของโรงงาน และที่สำคัญก็คือ ผู้ถือหุ้นฝ่ายไทย ไปร่วมทุนกับเขาด้วยในเมื่อโครงสร้างมาเป็นอย่างนั้นโรงงานนั้นๆก็ต้องประสบความสำเร็จโดยปริยายอันนี้ถือว่าเป็นทางลัดครับ วันนี้ถ้าเราไปดูนะครับประเทศญี่ปุ่น ไต้หวันเกาหลีจีนที่เขาประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาล้วนแต่มีโครงสร้างของ การพัฒนาธุรกิจ ก็คือร่วมทุนการร่วมทุนนั้นถือว่าเป็นแนวทางในการที่จะนำพาบริษัทต่างๆในภูมิภาคนี้เดินไปสู่ความสำเร็จการควบกิจการนั้นถือว่าเป็นแนวทางใหม่ ที่บริษัทต่างๆในเอเชียกำลังก้าวไปสู่ทั่วโลก แล้วก็ไปควบกิจการต่างๆด้วยการซื้อบริษัท ซื้อโครงการแล้วก็มาบริหารด้วยตัวเองการบริหารด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าทุกอย่างเขาจะต้องทำด้วยตัวเองแต่เขาเป็นผู้ที่เข้าไปเป็นเจ้าของ แล้วก็กำหนดนโยบายแต่การบริหารจัดการก็ยังเป็นทีมเดิมนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการบริหารองค์กรว่าจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จที่รวดเร็วยั่งยืนและก้าวไปสู่ระดับสากลได้ง่ายและขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม โครงการว่าประเทศไทยจะดีขึ้นได้อย่างไร สวัสดีครับ